จากหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาผมพาไปดูเต็นท์สาย ultralight กันแล้ว วันนี้เรามาดูเต็นท์สาย car camp หรือสาย family กันบ้าง สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคย ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมาพร้อมกับพี่บูบี้ เนื่องจากวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัว A-Frame TC Tent 4 จากแบรนด์ CHUMS นั่นเองครับ ซึ่งตัวเต็นท์เขาจะเป็นเต็นท์ทรง cabin หรือทรงบ้าน จึงเหมาะสำหรับการไปแคมปิ้งกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนมากเลยครับ เพราะตัวเต็นท์ระบายอากาศได้ดี อยู่หลายคนก็ไม่อึดอัด ภายในเต็นท์อากาศยังปลอดโปร่งอีกด้วย เนื่องจากตัวเต็นท์ทำมาจากผ้า TC ซึ่งผ้า TC จะระบายอากาศได้ดีกว่าผ้าเต็นท์ปกติทั่วไปมากเลยครับ และอีกหนึ่งข้อดีของเขาเลยก็คือ ตัวนี้สามารถกาง awning ยื่นออกไปได้โดยที่เราไม่ต้องกาง tarp อีกด้วยครับ ต่อไปเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าข้างในเนี้ยมีอะไรให้มาบ้าง เราจะเริ่มแกะกันตั้งแต่ตัวถุงเต็นท์ก่อนเลยละกัน แล้วก็มาแกะตัวเจ้าถุงเสากันเลย
ขั้นตอนแรกก่อนการกางเต็นท์เราจะตอกสมอหลักทั้ง 4 มุมก่อนนะครับ หลังจากตอกสมอเสร็จแล้วขึ้นเสาหลักกันครับ
ขั้นตอนที่เราจะขึ้นเสานะครับ เราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปในเสาก่อน แบบนี้เลยทั้งสองฝั่ง เอาละครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมากางตัวออนนิ่งข้างหน้ากันเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลย ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกคือเราเปิดซิปก่อนเลยนะครับ แล้วต่อมาเราจะมาเก็บพับตัวมุ้งกันนะครับ โดยการพับเราจะพับจากด้านซ้ายทบเข้าหาขวาแล้วก็ม้วนขึ้นไปมันจะง่ายขึ้นครับ หลังจากพับเสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า โดยตัวข้างในนะครับ พื้นเต็นท์น่ะจะทำมาจากผ้า 210D ไนลอนครับ โดยตัวผ้าพื้นเต็นท์เนี่ยครับสามารถกันน้ำได้ 2,000 มิลลิเมตรครับผม แล้วก็จากที่สังเกตเห็นได้นะครับ ทางด้านนี้จะมีรูระบายอากาศอยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางออกได้อีกทางนึงนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้นะครับว่าตรงนี้มันจะมีรูระบายอากาศอยู่ ทั้งสองฝั่งของตัวเต็นท์เลย หลังจากเมื่อกี้ที่ผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ เต็นท์สามารถนอนได้ 3-4 คนเลย และขนาดตัวเต็นท์น่ะจะอยู่ที่กว้าง2เมตร10 ยาว2เมตร60 และสูงที่2เมตร20เซนครับ น้ำหนักโดยรวมเต็นท์จะอยู่ที่ 23 กิโลครับ 23 โลเนี้ยคือจะแบ่งเป็นระหว่างตัวผ้าเต็นท์กับตัวเสา ตัวผ้าเต็นท์ 11 โล และเสาอีก 12 โลครับ รวมเป็น 23 โล ตัวเต็นท์จะทำมาจากผ้า TC นะครับ ซึ่งผ้า TC แล้วก็ผ้า TC คือการผสมกันระหว่างผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้า cotton ซึ่งจะระบายอากาศดีกว่าผ้าที่เป็นไนลอนหรือโพลีเอสเตอร์ปกติ และผ้า TC สามารถให้ตัวแล้วก็อยู่ทรงได้ดี สามารถซึมซับน้ำได้ระดับพอใช้ครับผม แต่ถ้าเรื่องน้ำหนักจะเบากว่าถ้าเทียบกับผ้าที่เป็น canvas จบแล้วนะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูวิธีการเก็บเต็นท์กันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเราจะมาเก็บตัวเต็นท์กัน ผมจะเริ่มถอนสมอกับตัวเสาออกทุกตัวเลย ยกเว้นตัวสมอสี่มุมที่ตอกไว้ตั้งแต่ตอนแรก เริ่มกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการเอาเสาหลักออก ต่อมานะครับ ผมก็จะถอนสมอ4ตัวสุดท้ายออก โดยจะทิ้งให้มันเหลือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ เราจะได้เก็บง่าย หลังจากถอนสมอออกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาตัวกระเป๋าเนี่ยมาลองวัดดูว่าขนาดเก็บมันจะประมาณเท่าไหร่ ประมาณนี้ งั้นผมจะพับเป็น3ทบนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการกางและการเก็บเจ้าเต็นท์ A-Frame T4 จากแบรนด์ CHUMS คลิปต่อไป Fullcamp จะมารีวิวเต็นท์อะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณมากนะครับ